สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมารีวิวน้อง Keepall XS นะคะ ก็คือน้องชิ้นนี้นะคะกับน้องชิ้นนี้น่ารักมากเลยนะคะ ถ้าเกิดคุณคนไหนตามกันมาใน Instagram นะคะ จะเห็นว่าถือถ่ายรูปลงนะคะ ในวันที่ไปเจอเพื่อนๆที่เมลเบิร์นเนี่ยนะคะ น้องๆที่เมลเบิร์น แล้วใบนี้นะคะไม่ได้เป็นของตัวเองนะคะ เป็นของน้องที่รู้จักกันนะคะ น้องอาร์มอยู่ที่เมลเบิร์นเหมือนกันนะคะเขาเป็นน้องหมออยู่ที่เมลเบิร์นเหมือนกันเนี่ยน้องเขาได้มาเนี่ยน่ารักมากเลยนะคะ คือเห็นในเว็บไซต์ แต่ว่าเนื่องจากว่าตอนนี้นะคะ ตัวเองไม่ได้อินหลุยเท่าไหร่นะคะ ก็ไม่ได้ตามพวกคอลเลคชันใหม่ๆทั้งหลายแหล่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งส่วนตัวแล้วนะ ไม่ได้ชอบ Virgil ก็เลยไม่ค่อยสนใจในส่วนของ Men's Collection เท่าไหร่ แต่ว่าพอเห็นของน้องอาร์มเขาถือมาเนี่ยอุ้ยมันน่ารักมากเลยนะคะ Keepall นะคะ แต่ถ้าถามว่าจะไปซื้อไหมเนี่ยก็คงไม่นะคะ เพราะว่าไม่ได้อินขนาดนั้นอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นของหายากเลยทีเดียวนะคะ แต่น้องอาร์มใจดีนะคะ ให้ยืมมา2ใบเลยนะคะ ให้มารีวิวให้คุณนะคะ ที่สนใจในรุ่นนี้นะคะ ได้ดูกัน แล้วก็ในตอนท้ายๆก็จะเปรียบเทียบให้ดูด้วยนะคะ กับน้อง Speedy Nano น้อง Speedy Nano เขาก็เหมือนกับน้องจิ๋วฝั่งผู้หญิงนะคะ แล้วก็ Keepall XS เนี่ยก็เหมือนน้องจิ๋วฝั่งผู้ชายนะคะ ซึ่งน่ารักน่าใช้พอๆกันเลยทีเดียวนะคะ ถึงแม้ว่าน้อง Keepall XS เนี่ยเขาจะเป็นกระเป๋าจาก Men's Collection นะคะ จาก Collection ของผู้ชาย แต่คิดว่าผู้หญิงถือก็สวยดีนะคะ เพราะว่าเคยไปถือมาแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวจะลองถือให้ดูด้วยละกันนะคะ คุณคนไหนนะคะที่สนใจในน้อง Keepall XS นะคะ ก็เชิญติดตามชมกันได้เลยค่ะ มาดูรายละเอียดกันนะคะ Keepall XS มาดูใบนี้ก่อนละกัน ความจริงแล้วชอบใบนี้เป็นพิเศษนะคะ รู้สึกว่าเขามีความน่ารักดีนะคะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ มีน้องที่เป็นลักษณะเหมือนกับ LV Friend นะเนาะ เป็นตัวตลกแปลกๆนิดนึงนะ มีผมด้วย เขามีรายละเอียดน่ารักน่ารักนะ เป็นลักษณะเหมือนกับเป็นเย็บอะนะ แล้วก็มีโมโนแกรมนะคะ แล้วก็เป็นเสื้อลายหลุยส์วิตตองนะคะ แล้วก็มีผู้ๆตรงนี้ด้วยนะ น่ารักดีนะคะ เป็นลักษณะปักแล้วก็เอามาแปะนะคะ ดูน่ารักดีนะคะ ด้านหน้าแบบนี้นะคะ ด้านข้างเป็นลักษณะแบบนี้ นะคะ แล้วก็ด้านหลังเป็นแบบนี้ นะคะ ด้านข้างอีกข้างนึงเขาก็จะมากับสายด้วย เดี๋ยวจะเอาสายให้ดูด้วยนะ ตรงฐานเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็จะเป็นลักษณะสีส้มแบบนี้นะคะ เข้ากับน้องตรงนี้เลยนะคะ เปิดออกมานะคะ เขาก็จะเป็นโล่งๆเลยนะคะ คือแบบไม่มี pocket อะไรเลยนะคะ ก็น่ารักดี มีความจุที่ดีนะใบนี้นะคะ แล้วก็มีความเบาเนื่องจากว่าเป็น canvas นะคะ เขาก็จะมากับน้องที่เป็นสายแบบนี้ ซึ่งในส่วนนี้นะคะเป็นหนัง ส่วนนี้เป็น canvas นะคะ แล้วส่วนของสายเนี่ยก็จะเป็นลักษณะหนังนะคะ มีเขาเรียกอะไรแผ่นรองไหล่ด้วยนะคะ ให้ความรู้สึกแบบแมนๆนิดนึง เหมือนเป็น Keepall นิดนึงนะคะ แล้วก็สามารถปรับสายได้นะคะ เดี๋ยวจะถือให้ดูด้วยนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าถือแบบสั้นสุดนะคะ เป็นอย่างไร แล้วก็ยาวสุดเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเทียบให้ดูกันละกัน ลืมบอกความกว้างความยาวนะคะ อันนี้ก็คือทั้ง 2 ใบเลยนะ Keepall XS ทั้ง 2 ใบมีความกว้างความยาวที่เท่ากันนะคะ ส่วนนี้อยู่ที่ 21 เซนนะคะ ความสูงอยู่ที่ 12 เซนนะคะ แล้วก็ตรงฐานตรงนี้นะคะอยู่ที่ 9 เซน แล้วก็ในส่วนของสายเนี่ยความยาวอยู่ที่ระหว่าง 48 เซนนะคะ ถึง 62 เซนค่ะ ชิ้นนี้นะคะ Keepall XS เหมือนกันนะคะ แต่เป็นลักษณะเหมือนกับ watercolor นะคะ เขาทำลายให้เป็นเหมือนกับเป็นการลงสีแบบสีน้ำนะคะ ค่อยๆ paint ออกมาไล่สีกัน แล้วก็มีเลอะๆนิดนึงนะคะ ดูน่ารักดีนะคะ ชิ้นนี้นะคะเป็นหนัง ถ้าเราเปรียบเทียบกันกับเมื่อกี้เนาะ ชิ้นนี้เป็น canvas นะคะ แล้วก็ชิ้นนี้เป็นหนังนะคะ เขาก็จะมีแบบเป็น grain ของหนังที่ค่อนข้างสวยนะคะ แล้วก็ชิ้นนี้เป็น silver hardware นะคะ ความกว้างความยาวเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ 21 เซนนะคะ 12 เซน แล้วก็ 9 เซนตรงฐาน ด้านหน้าแบบนี้นะคะ ด้านข้าง ด้านอีกด้านหนึ่งนะคะ เขาก็จะไล่สี เห็นไหม มันมีความไล่สีจาก monogram LV จากอีกฝั่งหนึ่งมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ค่อนข้างสวยนะคะ ตรงฐานแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านบนเป็นแบบนี้นะคะ มีเป็น silver hardware นะ มีข้อหลุยส์วิตตองนะคะ ข้างในนะคะก็จะเป็นโล่งๆเช่นกันนะคะ ทีนี้ข้างในก็จะเป็นลักษณะ fabric นะ เป็นผ้านะคะ เป็นโล่งๆเหมือนกันนะคะ ตรงนี้เขาเขียนว่าเป็นหลุยส์วิตตอง made in France ส่วนใบนี้อ๋อข้างในเขาดูต่างกันนิดนึง เพิ่งสังเกตนะคะ ใบนี้นะคะเป็น made in France เหมือนกัน แต่เขามีความพิเศษนะ เขามี print something อ่านไม่ออกนะคะ น่ารักดีนะคะ เขาคงจะเป็นไม่แน่ใจเป็นรันเวย์หนึ่งใน runway piece หรือว่ายังไงเนี่ยไม่แน่ใจนะคะ ไม่ได้ตามหลุยนะ โดยเฉพาะในส่วนของ men's นะคะส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่ค่อยชอบคอลเลกชันของ Virgil เท่าไหร่นะคะ ก็มีความแตกต่างกันนิดนึงนะคะ อย่างที่เห็นนะทั้งสองใบเขาค่อนข้างน่ารักนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกมีความจุที่ดีนะคะ เนื่องจากว่าไม่ได้เป็นกระเป๋าตัวเองนะคะ ไม่อยากจะจุของให้ดูเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่อยากจะบอกว่าจุได้ค่อนข้างเยอะมากนะคะ เทียบกับน้อง Speedy Nano ให้ดูนิดนึงนะคะ ความกว้างความยาวจะต่างกันนิดนึงนะคะ อันนี้เขาอยู่ที่ 16 เซนนะคะ แล้วก็ความสูงที่ 11 เซนนะคะ แล้วก็ฐานอยู่ที่ 9 เซนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเทียบกัน side by side เนี่ย น้อง Keepall XS เนี่ยจะยาวกว่านะคะ อันนี้ 21 เซนนะ ความยาวอันนี้อยู่ที่ 16 เซนนะคะ ความสูงนะของน้องKeepall XS เนี่ยอยู่ที่ 12 นะคะ แล้วก็นี่อยู่ที่ 11 นะคะ ถ้าอยู่ด้านข้างจะเห็นชัดกว่านะ ส่วนฐานเท่ากันนะคะ 9 เซนเหมือนกันนะคะ แต่ว่าความสูงของน้อง Keepall XS เนี่ยจะสูงกว่า 1 เซนนะคะ มีความแบบน่ารักนะ มันก็เหมือนกับผู้หญิงฟุ้งฟิ้งอันเนี้ยนะ เหมือนกับเป็น Speedy เล็กๆนะคะ อันนี้ก็จะเหมือน Keepall แมนๆหน่อยนึงนะคะ ในส่วนหูหิ้วนะคะเท่ากันนะ 6 เซนนะคะ อันนี้ก็ 6 เซนเหมือนกันนะคะ ข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ชัดเจนเลยก็คือน้อง Keepall XS เนี่ยสายเขาสามารถถอดเปลี่ยนได้นะคะ แต่ว่า Speedy Nano เนี่ยสายเข้ามาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ความยาวของสายเนี่ยอยู่ที่ ประมาณ 54-55 เซนนะคะ ไม่สามารถถอดออกได้นะคะ น้อง Speedy Nano ข้างในก็จะโล่งๆเลยนะคะ เป็นอีกใบที่ชอบนะ ข้างในก็เป็นแถบแบบนี้นะคะ Made in France นะคะ หลายคนอาจจะงงว่าทำไมชิ้นนี้มีสติกเกอร์นะคะ ชิ้นนี้เป็นรุ่น World Tour นะคะ ไม่ได้เป็น My World Tour นะ คือเข้ามาแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ไม่ได้เลือกสติกเกอร์แต่อย่างใดนะคะ ส่วนตัวแล้วไม่ได้มีรุ่นที่เป็น monogram ธรรมดานะคะ รุ่นนี้เป็น Limited Edition เป็นเหมือน Speedy จิ๋วฝั่งผู้หญิงนะคะ แล้วก็ Keepall จิ๋วนะคะ ฝั่งผู้ชายนะคะ น่ารักดีเหมือนกัน คืออย่างที่บอกนะไม่อยากจะจุของให้ดูเยอะนะคะ แต่อยากจะลองแบบเทียบให้ดูนิดนึงนะคะ ก็คืออันนี้เป็นน้อง mini pochette นะ ถ้าเกิดอยากจะใส่ mini pochette ลงไปในน้อง Keepall XS เนี่ยง่ายมากนะคะทำได้แบบสะดวกสบายง่าย ๆเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเราอยากจะใส่ลงไปในน้องSpeedy Nano เนี่ยนะ มันต้องมีการแบบ ขยับขยายนิดนึงนะคะ แต่เขาใส่ได้นะคะ แต่ว่าเขาจะเข้าออกยากนิดนึงนะคะ ชิ้นหนึ่งที่อยากจะให้ดูก็คือในส่วนของพาสปอร์ตนะคะ passport cover นะคะ คือถ้าเกิดเราอยากเดินทางนะ เราก็ใช้น้องใบนี้นะ Keepall XS ค่อนข้างน่ารักนะคะ แล้วก็ใส่ได้ง่าย ๆเลยนะคะ จุได้มากกว่าอยู่แล้ว เนื่องจากเขาใหญ่กว่านะ แล้วก็ถ้าเกิดเราอยากจะใส่ในน้อง Speedy Nano นะคะ ใส่ได้แต่เห็นไหมมันจะมีความแบบว่า ต้องจับนิดนึงนะคะ แต่เขาก็ใส่ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเทียบความจุแล้วเนี่ยยังไงน้อง Keepall XS เนี่ยเขาจุดีกว่า เนื่องจากว่าเขาใหญ่กว่านะคะ แล้วก็ในส่วนของความยาวเขายาวมากกว่า เพราะฉะนั้นการใส่ของเข้าออกถือของเข้าออกอะไรเงี้ยนะคะ น้อง Keepall XS เนี่ย ใช้ง่ายนะคะ มากกว่าน้องที่เป็น Speedy Nano อยู่แล้ว เนี่ยนะคะ เทียบ 2 ใบนะคะ จะได้เห็นระยะไกลๆกันด้วยนะคะ ถ้าถือธรรมดานะคะ ก็จะเป็นลักษณะขนาดนี้นะคะ เขามีความแตกต่างนะในไซส์นะคะ ที่ค่อนข้างน่ารักนะ เหมือนพี่น้องเหมือนแฟนกัน <laughs> น่ารักดีนะคะ เป็นไซส์ผู้หญิงผู้ชายนะคะ คือวัดแล้วนะมันอยู่ที่ 9 เซนนะคะ แต่ไม่รู้ว่าทำไมว่าเวลาเราเทียบกันแล้วอันนี้เขาดูป่องกว่านะ ดูฐานกว้างกว่าแต่ความจริงแล้วเนี่ยไซส์ใกล้ๆกันนะคะ ใกล้ๆกันเลยทีเดียวนะคะ อย่างที่บอกนะคะน้อง Nano Speedy เนี่ยถอดสายไม่ได้นะคะ เป็นลักษณะยาวๆอย่างนี้เลยนะคะ ส่วนน้องKeepall XS เนี่ยนะคะ สามารถถือสายออกได้นะคะ เดี๋ยวถือให้ดูละกันนะคะ เทียบกันเลยนะคะ เขาก็มีความน่ารัก คือทั้งสองชิ้นเนี่ยนะคะ ไม่สามารถ เอาเข้าคล้องตรงข้อศอกได้นะคะ เขาเล็กมากนะคะ ถือได้เฉพาะหูหิ้วแบบนี้เฉยๆนะคะ น่ารักไหม แล้วสายนะคะอย่างที่แชร์ให้ดูนะคะ สามารถนำมาคล้องตรงข้างๆได้นะคะ ทั้งสองข้างถอดออกได้นะคะ แต่น้อง Speedy Nano เนี่ยถอดไม่ได้นะคะ อันนี้เขาจะดูแบบแมนแมน cool ๆเป็นแบบฮาร์ดแวร์สีดำไปหมดเลยนะคะ อันนี้คือแบบสายสั้นสุดนะคะ อยู่ที่ 48 เซน แบบนี้นะคะ น่ารักไหมคือเขามีความน่ารักนะคะ ถือแบบสะพาย crossbody ก็สวยนะคะสำหรับน้องKeepall XS นะคะ รุ่นนี้นะคะ เนื่องจากว่าฝั่งหนึ่งเขามีน้องสติกเกอร์ ไม่ใช่สติกเกอร์เขาเรียกอะไรอะสติกเกอร์เนาะเป็นแบบผ้าสติกเกอร์แบบนี้นะคะ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนะคะเขาไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็น 2 in 1 นะคะ ถ้าเราไม่อยากจะให้เขาเป็นลักษณะฟันๆนะเราก็สามารถ ถือแบบนี้ได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้มันมีลูกเล่นขึ้นมานะคะ ก็ถือแบบนี้ได้นะคะ เห็นไหม น่ารักนะคะน่ารักมากนะคะ คือโอเคเลยนะคะ ผู้หญิงถือโอเคนะไซส์นี้นะคะ ไม่ถือว่าใหญ่ไปเลยนะคะ ถือข้างก็แบบนี้นะคะ เขาจะมีในส่วนที่เป็นเหมือน shoulder pad นะคะ เหมือนเป็นลักษณะ แบบนี้นะคะ เนี่ยเป็นแบบ shoulder pad แบบนี้นะคะ ไม่แน่ใจเอาออกได้หรือเปล่านะ แต่ว่ามันก็ทำให้ดูแบบแมนขึ้นนิดนึงนะคะ ส่วนตัวแล้วคิดว่ามันอาจจะทำให้รู้สึกลื่นนิดนึงเวลาถือจริงๆนะคะเนี่ยมันเหมือนกับมันจะหลุดออกจากไหล่เรานะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะน้อง Speedy Nano เนี่ยนะคะเขาสายเล็กนะ เนี่ยน้อง Speedy Nano เนี่ยเขาจะไม่หลุดนะเนื่องจากสายเขาเล็กอ้อ ข้อแตกต่างอย่างหนึ่งลืมพูดถึง คือเนี่ยเขาจะสายใหญ่นะคะเขาจะมีลักษณะสายแบบเป็นสายใหญ่ อันนี้เขาจะเป็นสายเล็กนะคะ คือถ้าเราไม่ใส่อะไรเลยเนี่ยเขาเบานะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใส่อะไรหนักๆแล้วเนี่ยคิดว่าในส่วน shoulder pad ก็อาจจะช่วยนะคะ รองไม่ให้เจ็บไหล่นะคะ แต่น้อง Speedy Nano นะคะ ก็คือเป็นสายสั้นๆ สายเล็กๆไปเลยนะคะ แต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่เคยรู้สึกว่าเขาจิกไหล่เลย เนื่องจากว่าไม่เคยใส่อะไรที่หนักนะคะ จนเกินไปสำหรับน้องกระเป๋าจิ๋วนะคะ ซึ่งความจริงความจุเขาน้อยอยู่แล้วเขาใส่มากกว่านั้นไม่ได้อยู่แล้วนะคะ เห็นไหมความน่ารักนะคะน่ารักทั้งคู่เลยนะคะ อันนี้นะคะสายสั้นสุดนะคะอยู่ที่ 48 เซนนะคะ ส่วนน้อง Nano Speedy นะคะ ความยาวของสายนะคะ หรือว่า chain drop เนี่ยอยู่ที่
54-55 เซนค่ะ
ให้ดูเทียบกันนะคะ อันนี้คือแบบสายยาวสุดนะคะ สายยาวสุดเนี่ยอยู่ที่ 62 เซนนะคะ อย่างที่บอกเมื่อกี้นะ อันนี้ 48 เซน อันนี้ 62 เซน อันนี้คือสายยาวสุดนะคะ คือผู้ชายสูงๆนะคะ ก็ใส่ได้สบายเลยนะสำหรับชิ้นนี้นะคะ อันนี้แบบถือให้ลองดูเฉยๆนะคะ คือส่วนตัวแล้วคิดว่าเขาอะไม่ว่าจะเป็นสายสั้นสายยาวแค่ไหนเนี่ยมันอยู่ที่การปรับแล้วก็การนำไปใช้ของตัวเองเลยนะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยอันนี้ยาวไปแน่ๆนะคะ แต่ไม่อยากปรับเท่าไหร่นะไม่ค่อยอยากจะใช้แบบปรับกระเป๋าของน้องๆเขาเท่าไหร่นะคะ ไม่ได้ของตัวเองนะ เห็นไหมแต่ว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยคิดว่า สายสั้นสุดนะคะ ก็เพียงพอในการถือของตัวเองนะคะ หรือไม่ก็คืออาจจะแค่ยาวขึ้นนิดนึงเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็คิดว่ามันเป็นอะไรที่น่ารักทั้งสองใบนะคะ จะถือแบบ ไม่เอาสายก็ได้นะคะ จะถือลงไปเลยแบบนี้นะคะ ก็น่ารักดีนะคะ อยู่ที่ความชอบเลยนะคะ เนี่ยนะคะ ถ้าเกิดถือแบบลงไปเลยนะคะ ก็น่ารักทั้งสองใบนะคะ ความรู้สึกส่วนตัวนะคะ เกี่ยวกับน้อง Keepall XS นะคะ รู้สึกว่าเขาเป็นกระเป๋าที่ค่อนข้างเบานะ โดยเฉพาะน้องใบนี้นะคะ เป็น canvas นะคะ น้องใบนี้ถ้าว่าไปแล้วเนี่ยก็เบานะ อาจจะหนักกว่าน้องใบนี้นิดนึงนะคะ เนื่องจากเขาเป็นหนังแต่ว่าไม่หนักมากกว่ากันเท่าไหร่นะคะ อาจจะพอๆกันจะหนักกว่ากันนิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าถ้าให้เลือกใบใดใบหนึ่งนะ ส่วนตัวแล้วถ้าหาได้นะ ทั้งสองใบนี้นะคะ คิดว่าจะเป็นน้องชิ้นนี้นะคะ เพราะว่าเขามีความพิเศษนะ ที่แบบว่าเป็นเหมือนกับเป็นลักษณะ Special Collection ไม่รู้สิ อันนี้ก็อาจจะเป็น collection หนึ่งแต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยคิดว่า เป็นลักษณะ monogram canvas นะคะ ดูคลาสสิกมากกว่า แล้วก็ใช้งานได้ดีกว่าในระยะยาวนะ นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวนะสำหรับหลุยส์วิตตองนะคะ ราคานะคะ 2,700 เหรียญออสเตรเลียนดอลลาร์นะคะ แล้วก็ชิ้นนี้ 3,200 เหรียญออสเตรเลียนดอลลาร์นะคะ ส่วนตัวแรกคิดว่าเขาเป็นกระเป๋าที่น่าใช้นะคะ มีความเบา มีความจุที่ดีนะคะ ถือได้หลายแบบนะคะ เหมาะสำหรับวันธรรมดาทั่วไปนะคะ หรือแม้กระทั่งเหมาะแก่การเดินทางนะคะ ถ้าเราได้เริ่มบินกันอีกครั้งหนึ่งนะ ส่วนตัวแรกคิดว่าใบนี้นะแบบสำหรับตัวเองเนี่ยพอเลยนะคะ ใส่พาสปอร์ตใส่ของกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆนะคะ ถือขึ้นเครื่องเนี่ยคิดว่าพอสำหรับตัวเองเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกตอนแรกนะว่าเนื่องจากว่าไม่ได้อินหลุยแล้วนะคะ ก็คิดว่าไม่ได้แบบมีความอยากจะได้ขนาดนั้นนะคะ แต่ถ้าได้มาก็โอเค แต่ว่าถ้าไม่ได้มาก็ไม่รู้สึกว่าเสียดายแต่อย่างใดนะคะ แต่คิดว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะที่น่าใช้พอสมควรนะคะสำหรับน้อง Keepall XS นะคะ หลายๆ คนเคยถามมาก่อนนะว่าทำไมไม่มี Keepall นะคะ อย่างที่เล่าทุกคลิปนะ คือส่วนตัวแล้วเนี่ยนะคะ เป็นคนถือของน้อยมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทาง แล้วส่วนตัวแล้วเนี่ยรู้สึกว่า Keepall นะคะ ถึงแม้จะเป็นไซส์เล็กสุดนะ 45 เนี่ย มันเนื่องจากว่ามันมีความใหญ่นะคะ ถึงแม้เขาจะเบาตอนแรกนะคะ แต่ว่าเวลาใส่ของเข้าไปเยอะจริงๆเนี่ย ในเวลาเดินทางจริงๆเนี่ย มันหนักมากนะคะ การที่เป็นผู้หญิงถือ Keepall เนี่ยถือขึ้นเครื่องหรือว่าเดินระหว่าง transit อะไรเงี้ยนะคะ มันหนักมากนะคะ ส่วนตัวแรกคิดว่าเขาใหญ่ไปนะคะ มีความจุที่เยอะไปสำหรับความชอบแล้วก็การใช้งานจริงๆของตัวเองนะคะ ส่วนตัวแล้วก็คือไม่มี Keepall เลยสักใบนะคะ แต่ว่ามีน้องที่เป็นกระเป๋าลากขึ้นเครื่องของหลุยนะคะ LV Horizon นั้นเหมือนกันเคยทำรีวิวมาก่อนแล้วด้วยนะ น้อง Horizon เนี่ยมันดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องยกนะคะ เราเป็นลักษณะกระเป๋าลากนะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยมีไซส์ 50 กับ 55 นะคะ ซึ่งความจริงแล้ว 50 เนี่ยก็เพียงพอสำหรับตัวเองนะคะ แล้วก็มันไม่หนักด้วยนะคะ แล้วเวลาเราถือกระเป๋าลากขึ้นเครื่องเนี่ย เราสามารถวางกระเป๋าอีกใบหนึ่งนะคะ ข้างบนของกระเป๋าลากขึ้นเครื่องได้อีกด้วยนะคะ ก็เลยชอบที่จะใช้กระเป๋าลากขึ้นเครื่องนะคะ มากกว่าที่จะเป็น Keepall ธรรมดานะคะ แต่ Keepall XS เนี่ยนะคะ จะบอกว่าความจุโอเคเลยนะคะ ดีนะคะ แล้วก็มีความเบานะคะ ใช้ได้หลายโอกาส แต่ว่าข้อเสียก็คงอยู่ที่หายากนั่นเองนะคะ แล้วก็ราคาค่อนข้างสูงนะสำหรับไซส์เล็กๆขนาดนี้นะคะ แต่ว่าคิดว่าเป็นกระเป๋าที่ cool ๆมากๆเลยนะคะ ชิ้นหนึ่งก็ต้องขอบคุณน้องอาร์มอีกครั้งนะคะ ที่ให้กระเป๋าทั้ง2ใบนี้นะคะ มารีวิวให้คุณได้ชมกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ตามชมคลิปกันมานะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์บ้างนะคะ ไม่มากก็น้อยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ